การทำบอนไซเกาะหินหรือเกาะโมเดลหรือเกาะอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาให้มีรากยาวๆในกระถางสูงๆครับ หลังจากนั้นพอรากเขามีเส้นเล็ก ๆ แล้วนะครับ เรานำมาพันเกาะไว้ด้วยหินแบบนี้ หรือจะเป็นโมเดลก็ได้นะครับ ใช้เทปพันกิ่งในการพันยึดเขานะครับ ให้กิ่งให้รากเขาเนี่ยเข้า shape กับตัวหินนะครับ พอเข้า shape แล้วเราก็นำไปเลี้ยงไว้ในกระถางเดิมครับ เลี้ยงจนเขาเติบโตครับ จนรากเขาแข็งแรงแล้วก็ฟิตอยู่กับตัวก้อนหินแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราค่อยมากระเทาะดินออกแบบนี้แล้วก็เลี้ยงในกระถางจิ๋วๆนะครับ เคล็ดลับก็คือนะครับเวลาเราเลี้ยงในกระถางจิ๋วๆเนี่ยต้องใช้ไอ้ตัวลวดนะครับลวดดัดบอนไซที่เป็นลวดไม่ขึ้นสนิมครับในการยึดเขาไว้กับกระถาง แล้วก็ใช้พวกดินที่ระบายน้ำได้ดีครับเพื่อที่จะให้ระบบรากเขาแข็งแรงสมบูรณ์ครับตัดพวกเทปพันกิ่งออกให้หมดเลยนะครับ ใช้ตัวเศษวัชพืชในการเลี้ยงปกคลุมดินไว้แบบนี้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเกิดความชุ่มชื้นครับ หลังจากนั้นก็เข้าลวดที่กิ่งด้านบนครับ แล้วก็ดัดกิ่งให้เกิดรูปลักษณ์ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ พอหลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรานำไปวางไว้ในที่ร่มรดด้วยน้ำยาเร่งรากผสมน้ำเรื่อยๆนะครับ จนกิ่งยอดเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ย เราค่อยนำออกแดดก็จะได้เป็นบอนไซเกาะหินสวยๆเลยนะครับ อุปกรณ์แล้วก็น้ำยาต่างๆ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมทำบทเรียนไว้ด้วยนะ หก บทพื้นฐาน เผื่อใครสนใจก็ทักเข้ามาทางเพจฟ้าครับ เดี๋ยวส่งไว้ให้ด้วยครับ